เพราะเราไม่ได้ไปจิ้ม ไม่ได้ไปสัน ไม่ได้ไปอะไร และอย่างเราก็ ถ้าเป็นคนที่แบบเขาไม่มีลูกนะคะ เขาจะดูโทรมโทรมน้อยกว่าคนที่มีลูกแล้วนะ บอกไว้เลย อันนี้ก็เป็นเคล็ดไม่ลับหรอกของผู้หญิงทั่วๆไป ถ้าใครดูออกนะ คือผู้หญิงที่เขาแบบโทรมแล้วเขาไม่ได้มีตังไปจิ้มหน้าจิ้มคิ้วจิ้มคางอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ใช้ครีมแบบฮารุฮาราแบบไฮโซนำเข้าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติลงโทษอะไรเหมือนหมอนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างนั้นแหละนะคะ รักจริงสมัยนี้ที่ไม่ดูหน้าตากันหายากนะคะ หายาก โอเค เดี๋ยวจะเข้าแล้ว ขออะไร ขอกลับไพ่กันนะคะ ไพ่กลับหัวอยู่เด้อนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครก็ภาษาอีสานนี่พูดง่ายมากเลยเนาะ แต่อีสานแท้ๆอาจจะพูดไม่ได้นะคะ แค่ฟังพอรู้เรื่องนะ แต่บางคำของเขาก็ฟังยากเหมือนภาษาเหนือ บางคำ บางประโยคเขาสำเนียงเขาเพราะแต่ว่ามันฟังยาก ฟังออกยาก โอเค เรามาเริ่มกันอ่ะ deck ที่หนึ่งนะคะ ทางนี้เริ่มจากขวาของหมอก่อน deck ที่หนึ่งสวยงามมาก สีแดง Mermaid นะคะ deck ที่สองอันนี้ Two Heart นะคะ Two Heart Intuitive Tarot นะคะ แล้วก็ Mermaid นะคะ แล้วก็อันที่สามน่าจะเป็น Prisma Tarot นะคะทำสมาธินะคะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นนะคะ ส่งจิตส่งใจมา เดี๋ยวหมอจะ clarify ให้นะคะ โอเค ขอหมอทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงอาจจะเบานะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ ข้างบ้านเขาจะรำคาญ โอเค เดี๋ยวจะเร่ง volume ให้นะคะ อ่ะ มาใกล้ๆไมค์แล้วแต่ไม่อยากให้เห็นหน้าใกล้ <laughs> โอเค เหงือกบวมนะคะ ต้องขออภัยอาจจะพูดไม่ชัดแล้วก็ต้องเสียงเบานะคะ เหงือกบวม เนื่องจากกินน้ำเย็นมากเกินไปนะ2-3วันนี้นะเพราะว่าอากาศร้อนก็อัดเต็มที่เลยนะคะ จนเจ็บคอเนี่ยนะ หวัดเพิ่งหายมาก็เจ็บคอต่อร้อนในด้วยเอาเข้าไปนะคะ <laughs> สารพัดสารเพนะคะ นี่แหละนะคะ ก็เป็นไปตามอายุอานามด้วยหนึ่งแล้วก็ร่างกายเราไม่แข็งแรงเองด้วยนะคะเนื่องจากโค้ชไปผ่าตัดมา มันก็ค่อนข้างเอ้ยหมอไปผ่าตัดมา ก็เลยค่อนข้างมีผลกระทบนิดบ้างนะคะ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะ ของเยอะ วิ่งทำยังไงให้ของมันหายไป เฮ้ย เครียดเด้นะ แล้วเราให้ลูกสาวก็นะคะ ลูกสาว หมอก็ไม่ค่อยจะชอบ เขาก็ชอบเป็นบางชิ้นนะคะ บางชิ้นก็ไม่ชอบเลย ไม่รู้จะไปให้ใครเลย เราให้เพื่อให้คนอื่นก็เสียดาย <laughs> เออ นิสัยเนาะ ครีมยังไม่ได้ทาเลย ขอทาครีมแป๊บนึงนะคะ หมอจะทำสมาธิให้นะ ขอส่วนตัวนิดนึงนะ หมอนี่แบบเรียลลิตี้มากนะ ได้ค่ะ ไม่ทานะ เขาก็แบบผิวแห้ง แห้ง แห้งมากอะ เหมือน คนอื่นเขาแบบไม่ต้องดูแลเยอะ พอเราแก่แล้วก็ดูแล วัยรุ่นเขาไม่ต้องดูแลเยอะเนาะ เราก็โหดูแลสะบั้นหันแหลกก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ดูแลขนาดนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น จริงๆไม่ค่อยดูแลหรอกนะคะ ทาไม่ได้มีไนท์มีเนยอะไรกับเขาเลย คนอื่นเขาทาเซรั่มไปแล้วนะคะ เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ ทาเซรั่มนู่นนะคะ ด้วยความที่ประหยัดนะคะ มีสิ่งที่สำคัญกว่าหนังหน้าหรือเปล่า โอเค จริงๆ จริงๆ ถ้าไม่ได้มาอยู่กับแม่แล้วก็คงจะ